พาชมบรรยากาศต้นคริสต์มาสยักษ์แสงสีตระการตาที่กลางกรุงบรัสเซลส์ค่ะจัตุรัสกองปรัสนะคะซึ่งเป็นจัตุรัสอยู่กลางกรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของประเทศเบลเยียมได้จัดตั้งต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์พร้อมการแสดงแสงสีสุดตระการตาระหว่างงาน Winter Wonder 2021 ซึ่งเริ่มต้นไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีกิจกรรมมากมายอย่างการแสดงแสงสีเสียงตลาดคริสต์มาสและอื่นๆเป็นต้น ทั้งนี้แล้วเบลเยียมยังคงตรวจพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นจึงบังคับใช้มาตรการเข้มงวดระหว่างเทศกาลดังกล่าวอาทิการตรวจบัตรโควิด Safe Ticket การสวมหน้ากากอนามัยและยังคงต้องรักษาระยะห่างทางสังคม สำหรับที่โรมาเนียก็ได้เปิดตลาดคริสต์มาสต้อนรับเทศกาลช่วงสุขสันต์นี้เช่นเดียวกันโดยที่กรุงบูดาเรสต์เมืองหลวงของโรมาเนียก็ได้เริ่มต้นการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยการเปิดตลาดคริสต์มาสบูคาเรสต์ซึ่งพรั่งพร้อมไปด้วยสินค้าประจำเทศกาลอย่างเครื่องประดับขนมลายซันตาคลอสและอื่นๆรวมถึงมีการตั้งเครื่องเล่นอย่างม้าหมุนดึงดูดประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ให้ออกมาร่วมกันเพลิดเพลินและสนุกสนานกับบรรยากาศแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สำหรับที่โตรอนโตก็ได้มีการจัดแสดงงานแสงสีเพื่อเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่เช่นเดียวกันโดยที่เมืองโตรอนโตก็ได้จัดแสดงงานแสงสีเสียงประจำปี 2021 ซึ่งสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามารับชมการแสดงที่สวยงามยามราตรี โดยงานนี้ได้เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยงานจะมียาวไปจนถึงหลังปีใหม่ในวันที่ 2 มกราคม ปี 2022 นี้ค่ะ ไปชมบรรยากาศแสงสีเสียงในช่วงฉลองปีใหม่ของฝั่งเอเชียกันบ้างค่ะ ไปจิบชาอุ่นชมแสงไฟกลางลมหนาวณหมู่บ้านหิมะของจีนที่มณฑลเฮหลงเจียงค่ะ โดยหมู่บ้านหิมะที่จีนในหมู่บ้านตันจีมณฑลเฮหลงเจียงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยนักท่องเที่ยวสามารถจองตั๋วล่วงหน้าด้วยระบบชื่อจริงผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซหรือว่าร้านค้า WeChat ของหมู่บ้านหิมะได้แล้ว ทั้งนี้แล้วหมู่บ้านหิมะนี้ตั้งอยู่บริเวณชุมชนของสันเขาจางกวงไฉและสันเขาเหล่าเยของเทือกเขาฉางไป ในอดีตที่เคยเป็นพื้นที่ตัดไม้ทำลายป่าของบริษัทป่าไม้ในเฮหลงเจียงต้าไห่หลินซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนและได้เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในขณะนี้ เนื่องจากหิมะในฤดูหนาวของที่นี่กินเวลานานถึง 7 เดือนจึงได้ขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านหิมะของจีน ไม่ได้มีแต่เฉพาะในยุโรปเท่านั้นที่มีบรรยากาศแสงสีเสียงเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลคริสต์มาส แต่ว่าที่เทศกาลโคมไฟที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ ก็ได้มีการจัดงานอย่างสวยสดงดงาม มีการจัดไฟสีสันต่างๆนานาเปล่งแสงสีสันสดใสยามราตรี โดยสำนักข่าวซินหัวได้ประมวลภาพโคมไฟตัวการ์ตูนสีสันสดใสจำนวนมาก ที่ถูกจัดตั้งเรียงรายระหว่างเทศกาลโคมไฟของกรุงโซลในปี 2021 นี้ โดยภายในงานจัดขึ้นในย่านใจกลางของกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวและชาวเมืองได้อย่างมากมายค่ะ